คำสั่งสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นผู้รู้จริง มีความสำคัญในทุกระยะของการต่อสู้กับกิเลส ดึงสติพระมหาบัวกลับสู่ความพอดี หลังจากพระมหาบัวโหมความเพียรในพรรษาที่10จนจิตได้เจริญขึ้นเรื่อยๆ สมาธิหนานแน่นมั่นคง แต่ท่านก็ติดสมาธินี้อยู่ถึง5 ปีเต็ม ยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ปัญญา จนกระทั่งท่านพระอาจารย์มั่นได้ไล่ให้ออกจากสมาธิ
ท่านจะนอนตายนั่นเหรอท่านว่า ท่านรู้ไหมสุขในสมาธิเหมือนกับเนื้อติดไฟท่านรู้ไหมมันสุขขนาดไหนเนื้อติดไฟ ท่านรู้ไหมว่าสมาธิทั้งแท่งนั้นแหละคือตัวสมุทัยทั้งแท่งท่านรู้ไหมนะ สมาธิต้องรู้สมาธิปัญญาต้องรู้ปัญญาอันนี้มันเราสมาธิเป็นนิพพานเลยมันบ้าสมาธินี่ ปัญญานี้มีหลายขั้นตั้งแต่ขั้นอสุภะอสุธรรม ไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดปัญญาจะ เดินตลอดทั่วถึงไปหมดนี่แหละหลักของการพิจารณาทางด้านปัญญา ตอนอสุภะสำคัญมาก มองดูอะไรทะลุไปหมด มันมองดูคนมีแต่ หนังห่อกระดูกมีแต่เนื้อแต่หนังแดงโล่ไปหมดแล้วมันจะเอาความสวยงามมาจากไหนพอให้กำหนัดยินดีพิจารณาไปจนกระทั่ง ราคะไม่ปรากฏเลย เอาสุภะเข้ามาบังคับคืออันที่ว่าอสุภะที่มีแต่ร่างกระดูกนั้นออกเอาหนังหุ้มห่อให้สวยให้งามบังคับนะ พอกำหนดตรงนั้นกำหนดที่ไป ปรากฏว่า คนนั่งกำหนดอสุภะไว้ตรงนี้เราบังคับไม่ให้มันทำลายเป็นตัวจิตตัวเองเป็นอสุภะมันก็ปล่อยทั่วทันทีมันต้องอย่างนี้ทีนี้ตัวจิตต่างหากเป็นตัวราคะโทสะโมหะทีนี้พอจิตรู้เรื่องของนี้ชัดเจนแล้วมันก็ทราบชัดอยู่แล้วว่าภาพภายในนี้ก็คือเกิดจากจิต มันดับมันก็ดับไปที่นี่มันไม่ดับไปไหน ผู้ที่จะก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งพระอนาคา ย่อมเป็นผู้สามารถพิจารณาแห่งร่างกายทุกส่วน เห็นโดยความเป็นปฏิกูล เห็นโดยความเป็นไตรลักษณ์ด้วย จิตก็ปล่อยวางจากอสุภะภายนอกพร้อมกับการถอนอุปทานแห่งกายออกได้โดยสิ้นเชิง
ท่านพระอาจารย์มั่นพูดกับลูกศิษย์เสมอเรื่องความตั้งอกตั้งใจ เรื่องการอยู่ด้วยกันไม่ใช่เป็นของจีรังถาวร ธรรมะเท่านั้นเป็นสิ่งที่ควรยึดอย่างมั่นใจอย่างตายใจ วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ท่านพระอาจารย์มั่นก็มรณภาพ พระมหาบัวได้เกิดธรรมสังเวชและอุบายธรรมเพื่อพิจารณาธรรมในใจ
ผมเข้าไปกราบเท้าท่านแล้วนั่งรำพึงรำพัน ปรงความสลดสังเวช น้ำตาไหลนองอยู่ปลายเท้าท่านเกือบ2 ชั่วโมง พร้อมทั้งพิจารณาธรรมในใจของตน กับโอวาทที่ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาอุตส่าห์สั่งสอนเรามาเป็นเวลา8 ปี และท่านเคยย้ำเสมอว่าอย่างใดขออย่าหนีจากหลักฐานคือผู้รู้ภายในใจ ท่านสอนอย่างนี้ก็จับเรื่องนั้นไว้แล้วนำไปปฏิบัติต่อตนเองเต็มความสามารถ
ในตอนที่องค์หลวงปู่มั่นเริ่มอาพาธนะคะ ท่านได้พิจารณาว่าหากท่าน ล้มหากท่านละขันธ์ที่วัดป่าหนองขุนนาใน จะมีสัตว์น้อยใหญ่ที่ต้องถูกฆ่าเพื่อนำมาเป็นอาหารเลี้ยงคนที่มางานถวายเพลิงท่านมากมาย ดังนั้นท่านจึงได้สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหานำท่านไปละขันธ์ที่วัดป่าสุทธาวาสซึ่งเป็นวัดป่าที่อยู่ในเมืองสกลนครและมีตลาดนะคะ ในตอนนั้นองค์หลวงตาท่านยังไม่บรรลุธรรม หลังจากที่เสร็จงานถวายเพลิง หลวงตาท่านได้เดินทางไปวัดดอยธรรมเจดีย์ที่จังหวัด
ใจเราไม่ใช่ใจโลภใจกิเลส ใจธรรมล้วนๆสิ่งนี้จึงเข้าไปไม่ได้กับเรา พอสัมผัสปั๊บมันสัมผัสของมันเอง เหมือนน้ำตกลงในใบบัว ใบบัวก็ไม่ตั้งใจสลัดน้ำ น้ำก็ไม่ตั้งใจจะซึมซาบใบบัว แต่ต่างคนต่างสัมผัสกันแล้วก็กลิ้งตกลงไปกลิ้งตกลงไประหว่าง จิตตวิมุตติจิตที่บริสุทธิ์กับความสมมุติซึ่งเป็นเหมือนน้ำตกลงในบัวก็กลิ้งตกไปตกไปอย่างนั้นเหมือนกัน
หลวงตาท่านเปรียบจิตของพระอรหันต์นะคะเป็นใบบัวและสมมุตินะคะสมมุติก็คืออาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา นะคะเป็นหยดน้ำ ในขณะที่พระอรหันต์ท่านมีร่างกายเช่นเดียวกับเราท่านก็ยังรู้สึกร้อนหนาวเจ็บปวด อาการต่างๆยังเกิดขึ้นเช่นเราแต่สำหรับท่านแล้วอาการพวกนั้นไม่ซึมซับเข้าไปในจิตของท่านได้นะคะในขณะที่ของเรา ร้อนหนาวดีใจเสียใจเกิดขึ้น เราไปยึดมั่นถือมั่น อยากให้เป็นไม่อยากให้เป็นชอบไม่ชอบจนเกิดเป็นความทุกข์นะคะเชิญรับชมห้องถัดไปค่ะ ในปีต่อมา เป็นเวลา3ปีจนถึง 2496 องค์หลวงตาท่านได้เมตตาเดินทางไปจำพรรษาที่บ้านห้วยทรายจังหวัดมุกดาหารเพื่อโปรดคุณแม่ชีแก้ว ท่านผู้นี้ค่ะคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำทราบไหมคะว่าท่านเป็นใคร เมื่อครั้งที่คุณแม่อายุได้ 14 ปี หลวงปู่มั่นได้เดินธุดงค์ไปที่นั่น และได้สอนให้คุณแม่ภาวนา คุณแม่ภาวนาได้ดีมากนะคะ แต่จิตของคุณแม่ผาดโผน คือท่านสามารถมุดน้ำดำดินไปดูสวรรค์นรกได้ รู้วาระจิตของผู้อื่นนะคะ ซึ่งหลวงปู่มั่นจะธุดงค์ต่อได้กำชับไว้ว่า หากเป็นชายจะบวชเป็นเณรแล้วเอาติดตามไปด้วย แต่นี่เป็นหญิงมันลำบาก เพราะฉะนั้นให้พักการภาวนาไว้ เมื่อถึงเวลาจะมีผู้มาสั่งสอน และท่านผู้นั้นก็คือองค์หลวงตาพระมหาบัวนะคะ คุณแม่เป็นอริยอุบาสิกาท่านหนึ่ง ท่านเป็นพระอรหันต์นะคะ อธิธาตุของท่านนะคะ แปลสภาพเป็นแก้วนะคะ ต่อมาในปี 2497 องค์หลวงตาได้มารับโยมแม่ก็คือคุณยายแพงไปบวชชีนะคะ แล้วพาไปพำนักที่จันทบุรี แต่โยมแม่ป่วย หลวงตาจึงพากลับมาที่บ้านตาด และนั่นก็เป็นการเริ่มต้นของการก่อตั้งวัดป่าบ้านตาดในปี 2498 ค่ะ เชิญด้านนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือคือบรรยากาศของ บ้านตาดในปี 2508 นะคะ หลวงปู่มั่นท่านเคยกล่าวไว้ว่าหลวงตาท่านเป็นพระที่ฉลาดทั้งนอกและใน ต่อไปจะเป็นที่พึ่งของหมู่คณะ ซึ่งก็มีพระมากมายได้เดินทางมาศึกษาข้อวัดปฏิบัติจากองค์หลวงตา อย่างเช่นท่านผู้นี้ค่ะ ท่านคือ ใช่ค่ะ สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะคะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ท่านได้เดินทางมาศึกษากับหลวงตาในปี 2508 นะคะ แม้แต่สมเด็จพระญาณสังวร ท่านก็เป็นหนึ่งในสาธรรมิกกับหลวงตา และพระองค์ได้เสด็จมาเยือนวัดป่าบ้านตาดในหลายวาระเลยนะคะ เชิญด้านในค่ะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ เชิญเข้ามาในห้องเลยนะคะ องค์หลวงตาพระมหาบัวท่านเป็นผู้ที่มีความแยบยลลึกซึ้งในการบรรยายธรรมนะคะ ธรรมะของท่านนั้นรับฟังได้ ทุกระดับของภูมิปัญญาก็ว่าได้นะคะ ธรรมะของท่านถูกริเริ่มในการบันทึกเทปครั้งแรกในปี 2504 รวบรวมเรื่อยมาจนกระทั่งมีจำนวนมากถึง 10,053 กันนะคะ พระอาจารย์สุดใจทัตมโนเป็นผู้ถอดเทปและรวบรวมเป็นหนังสือ โดยเริ่มแรกองค์หลวงตาเป็นผู้ตรวจทานให้ ภายหลังหลวงตามีภาระเยอะ ท่านได้ปล่อยให้พระอาจารย์สุดใจทำเพียงแต่ผู้เดียวนะคะ ในปี 2518 องค์หลวงตาท่านได้เมตตาสอนธรรมะให้แก่คุณเผาพงา เธอเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย ซึ่งธรรมะชุดนั้นเราเรียกว่าธรรมะชุดเตรียมพร้อมนะคะ ในปี 2518 เช่นเดิม หลวงปู่ปัญญาวัฒโธท่านได้นำเข้าเครื่องบันทึกเทปเครื่องนี้จากประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งเดิมทีการบันทึกเทป ท่านจะใช้แบบคาสเซ็ต เมื่อจบหน้าหนึ่งต้องกลับด้าน ซึ่งธรรมะที่ในช่วงกลับด้านนั้นก็จะหายไป แต่เครื่องนี้สามารถอัดติดต่อกันได้เป็นระยะเวลานานนะคะ ในปี 2517 หลวงตาได้รับนิมนต์ไปสอนธรรมะที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา 2 สัปดาห์ ซึ่งในครั้งนั้นท่านได้นำหลวงปู่ปัญญาวัฒโธ และหลวงปู่เชอรี่ไปด้วย หลังจากที่องค์หลวงตาได้เทศนาเสร็จ จะให้หลวงปู่ปัญญาวัฒโธเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฝรั่งฟังนะคะ ในระหว่างโครงการช่วยชาติได้มีการก่อตั้งเว็บไซต์หลวงตา .com ขึ้น และจดทะเบียนอย่างเป็นทางการในปี 2543 พัฒนาเรื่อยมาจนได้วิทยุเสียงธรรม ซึ่งมีเครือข่ายอยู่ถึง 121 แห่งทั่วประเทศนะคะ เชิญรับชมห้องถัดไปค่ะ สิ่งหลักๆที่เรารู้จักก็คือโครงการช่วยชาติ ในปีพ.ศ. 2540 เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย องค์หลวงตาท่านได้นิมิตว่าท้องฟ้าประเทศไทยมืดครึ้ม บันดาลมีแสงสว่างเล็กๆนะคะ แผ่กระจายเป็นวงกว้างจนท้องฟ้าประเทศไทยกลับมาสว่างเช่นเดิม องค์หลวงตาท่านจึงพิจารณาไปว่าแสงนั้นมาจากที่ใด ซึ่งแสงนั้นกลับมาสู่องค์ท่าน เมื่อท่านได้พิจารณาแล้ว หลวงตาจึงเสียสละตัวเองออกโครงการช่วยชาตินะคะ เป็นผู้นำออกโครงการช่วยชาติ ทราบไหมคะว่าทำไมหลวงตาใช้คำว่าเสียสละตัวเอง หลวงตาท่านเคยเทศนาไว้นะคะ ในช่วงโครงการช่วยชาติว่าในชีวิตของท่าน ท่านได้เสียสละชีพถึง2คราว คราวที่1ก็คือการสู้กับกิเลส ครั้งที่2ก็คือการเป็นผู้นำออกโครงการช่วยชาติ หลวงตาเริ่มโครงการช่วยชาติ ในวัยอายุ 85 ปีนะคะ กิจนิมนต์ของท่านนานถึง 6 ปีเต็มนะคะ โครงการช่วยชาติดำเนินไปถึง 6 ปี ในแต่ละเดือนองค์ท่านมีกิจนิมนต์มากถึง 20 ถึง 25 วันต่อเดือน คือเดินทางตลอด ในบางวันท่านได้รับกิจนิมนต์ไปเทศถึง 3 จังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางระหว่างแต่ละสถานที่ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ ในบางวันหลวงตากว่าจะได้จำวัดก็คือตีหนึ่ง แต่สิ่งที่ท่านไม่เคยละเลยก็คือการออกบิณฑบาตโปรดโลกนะคะ จวบจนอายุ 91 ปี โครงการช่วยชาติจึงได้ปิดตัวลงนะคะ เชิญรับชมห้องถัดไปค่ะ แพทย์สร้างตึกผู้ป่วยซื้อรถพยาบาลนะคะ ซึ่งมีอยู่มากมายถึง 400 กว่ารายการ ท่านยังสงเคราะห์ให้ทุนการศึกษา สร้างตึกอาคารเรียน สงเคราะห์หน่วยงานราชการ สงเคราะห์สัตว์ และอบรมสั่งสอนธรรมะให้แก่พระสงฆ์และญาติโยม ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของท่านในปัจจุบันเป็นที่เคารพเลื่อมใสอยู่มากมายนะคะ เช่นหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก พระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมนะคะ หลวงปู่ลีกุศลทโร หลวงปู่เพียร เชิญทุกท่านนั่งรอบๆเลยนะคะ เราจะรับชม ภาพ
เรื่องการช่วยโลก ไม่มีแม้แต่น้อยที่คิดถึงเรื่องตัวเอง พระช่วยโลกไม่ได้ ใครเล่าจะช่วยได้ พุทธศักราช 2540 บ้านเมืองเจริญอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างใช้เงินสะพัดไปทั่ว
การขยายตัวทางเศรษฐกิจที่พุ่งสูงสุดยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ
ทุกอย่างดูเติบโตเหมือนฟองสบู่ แต่เมื่อค่าเงินบาทลดลง จากความรุ่งเรืองกลับกลายเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจ สังคมนับวันยิ่งตกต่ำ เนื่องมาจากความโลภที่เข้าครอบงำสังคม นำพาให้ผู้คนขาดศีลธรรมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เวลานี้ชาวพุทธของเรา รู้สึกว่าจะห่างเหินจากศีลจากธรรมมากจนเป็นหน้าวิตก เฉพาะอย่างยิ่งทางด้านจิตใจแทบไม่มีธรรมภายในใจเลย <coughs> มีแต่เรื่องกิเลสตัณหาความคึกความคะนองความสรุ่ยสลายเต็มบ้านเต็มเมืองไปไหนมีแต่กิเลสอวดกันกิเลสเป็นของต่ำทราม มันมีอยู่ในผู้ใดมากน้อยมันจะแสดงความต่ำทรามและความชิบหายให้เห็นนี่ยิ่งจะมีมากขึ้นเป็นลำดับลำดาถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องคัดค้านต้านทานกันแล้ว คนจะมีแต่ความทุกข์ความทรมาน
หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เล็งเห็นถึงสภาวะความเดือดร้อนของประเทศชาติและสังคม เกิดเมตตาจิตคิดสงสาร พยายามคิดพิจารณาหาทางช่วย จึงสละตัวออกมาเป็นผู้นำ ทำโครงการที่จะช่วยประเทศชาติและประชาชน โครงการช่วยชาติ จุดมุ่งหมายที่แท้จริงคือ การเผยแผ่ธรรมะแก่ประชาชนไทยทุกคน ให้นำไปประพฤติปฏิบัติ ขจัดความลุ่มหลง ฟุ้งเฟ้อ เห่อเหิม ให้รู้จักพอเพียง ก็จะมีหลักใจ มีคุณธรรม มีศีลธรรม ในการดำรงชีวิตที่ถูกต้องดีงาม เป็นคนดี ประเทศชาติก็จะรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ไปได้ 12 ปีของการเดินทางที่ไม่รู้เหนื่อย แม้เส้นทางจะยากลำบากเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย แต่ท่านก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ออกเดินทางเผยแผ่ธรรม สร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับคนไทยทั้งชาติ เพื่อชี้ให้เห็นความผิดพลาดที่ผ่านมา และใช้เป็นบทเรียนที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไข เป็นแนวทางดำเนินชีวิตต่อไปในการข้างหน้า ชาติบ้านเมืองจะได้ไม่ต้องตกอยู่ในภาวะเช่นนี้อีก
ช่วยชาติคราวนี้คนไปเร็งถึงด้านวัตถุแต่เราไม่เป็นอย่างนั้น เราว่าคราวนี้เป็นคราวที่ธรรมะจะได้เข้าสู่หัวใจประชาชนการช่วยชาติคราวนี้เทศนาว่าการน้อยเมื่อไหร่ แล้วขยายออกไปเป็นวิทยุ ต้องร้อยกว่าแห่งนี่แหละของง่ายเมื่อไหร่มีหลักธรรมะเข้าสู่จิตใจคน เราอยากให้ธรรมะเข้าสู่ใจคนจะสงบร่มเย็นจะมีการยับยั้งแล้วก็มีการพิจารณาแล้วก่อนที่จะแสดงออกไป เพราะมีธรรมในใจหรือไม่อย่างไร
จากหนึ่งความเมตตาของหลวงตา สู่ล้านศรัทธาของปวงชนชาวไทย เป็นแสงแห่งธรรม ที่สร้างความเข้มแข็งและสงบร่มเย็นให้กับผู้คน ตราบนานเท่านาน
สมเด็จพระบรมราชินีนาถและเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เสด็จปิดโครงการช่วยชาติในวันที่ 12 เมษายน 2543 ในครั้งนั้นองค์หลวงตาท่านได้มอบทองคำจำนวน 12 ตันเศษเข้าคลังหลวงพร้อมกับ 10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนั้นยังมีผู้อยากจะสมทบโครงการช่วยชาติอยู่เรื่อยมาซึ่งองค์หลวงตาท่านก็เปิดรับมาตลอดจวบจนกระทั่งวาระที่องค์ท่านละขันธ์เชิญรับชมห้องถัดไปค่ะ จนท่านได้สั่งให้สร้างเมรุขึ้นมา และในปี 2543 โครงการช่วยชาติได้ดำเนินมาแล้ว 2 ปี หลวงตาห่วงใยในความมั่นคงของประเทศท่านได้สั่งให้จัดทำพินัยกรรมชุดแรกขึ้นก็คือชุดนี้นะคะซึ่งองค์ท่านได้ระบุไว้ 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 การดูแลวัดป่าบ้านตาด เรื่องที่ 2 คือการนำปัจจัยที่ได้จากการบำเพ็ญสรีระขององค์ท่านไปซื้อทองคำแล้วเก็บเข้าคลังหลวงเป็นทุนสำรองประเทศ จวบจนวาระสุดท้ายองค์ท่านก็ยังห่วงความมั่นคงของประเทศชาติอยู่นะคะ ใน เมื่อเสร็จงานถวายเพลิงขององค์ท่านแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ได้รวบรวมปัจจัยและทำตามเจตนารมณ์ของหลวงตา ซึ่งเราได้มอบทองคำเข้าคลังหลวงทั้งหมด 13 ตันเศษ นับเป็นมูลค่า 20,000 กว่าล้านบาทค่ะ ในระบบทางเดินอาหาร ท่านได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี โรงพยาบาลขอนแก่นและศิริราชตามลำดับ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น ท่านได้กลับมาพำนักที่วัดป่าบ้านตาด และละขันในวันที่ 30 มกราคม 2554 นับว่าพวกเราเป็นผู้ที่โชคดีมีบุญที่ได้พบได้ร่วมบุญทำบุญกับองค์หลวงตา ผู้ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญอันแท้ ให้เราได้เพาะเมล็ดบุญเพื่อต่อภพต่อชาติให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป องค์ท่านได้ฝากฝังมรดกธรรมมากกว่า 10,000 กัณฑ์เทศน์ ธรรมะเหล่านี้หากน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะบันดลบันดาลให้เกิดความสงบร่มเย็นแก่ตนเองและส่วนรวมได้